ตราบใดที่เราต่างคนต่างปลูก ต่างคนต่างใช้ ต่างคนต่างขุดเจาะ เรากำลังเดินหน้าเข้าสู่หายนะพร้อมกัน กรมทรัพยากรน้ำบาดาล มุ่งมั่นขับเคลื่อนโครงการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรแปลงใหญ่ เกิดเป็นการรวมตัวกันเพื่อทำเกษตรแปลงใหญ่ นำร่องหกพื้นที่พร้อมคำสัญญาในการก้าวไปข้างหน้า เพราะเราหวังที่จะเห็นน้ำเพิ่มมากขึ้น มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น และหวังให้เกษตรกรยิ้มได้กว้างขึ้น
ก็เจาะบ่อบาดาลเรามีน้ำใช้คราวนี้ก็ผลผลิตการเกษตรเราก็ได้ดี ก็รายได้ก็เพิ่มครับเพราะว่าผลผลิตน้ำมีน้ำแล้วมันจากที่ได้มาสองตันต่อหนึ่งไร่ก็ได้สี่ตันสามตันสี่ตันห้าตันครับต้องขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและสำนักบาดาลเขตซ่องสุพรรณบุรีครับผม